สวัสดีครับนะครับ เจอกับผมนะครับ นาราครับผมช่องพี่บ่าวสาวนุ้ยนะครับ วันนี้เราจะมาโชว์นะครับมาม่านะครับ อาหารกึ่งสำเร็จรูป
ซื้อดับ
ซื่อดะครับผมของ พี่น้อง
อิสลาม
อิสลามโมร็อกโก ครับผม เราใส่ผักนะครับ
ทานได้ทุกศาสนาครับ
ทานได้ทุกศาสนานะครับ ไม่จำกัดเฉพาะศาสนาอิสลามนะครับ
ไม่จำกัด
ศาสนาไหนก็ทานได้ครับผม
อินเดีย อิตาเลียอะไรก็ทานได้นะคะ
ได้ทุกศาสนาครับผม แต่ว่า
ขอให้เป็นของกินนะ
อะไรที่ทำให้ติดใจก็คือรสชาติที่มันอร่อยครับติดปาก
ต้องใส่ซอสใส่ผักด้วยนะ
ครับผมคนนายชอบทานก็เลยซื้อมาจากบิ๊กซีนะครับ เป็น ถุงถุงถุงใหญ่ ๆ เลยครับ เราใส่ซอสเข้าไปเพื่อเพิ่มเติมความอร่อยอร่อย
ใส่ซอสก่อน
ครับผมชงให้ดูหน่อยครับคุณนายชงให้ดูแล้วครับ โอ้ย
ซอสซอสซอส
หิวแล้วครับ สุดยอดชัดเจนครับผมเพื่อนๆชัดเจนครับผม
ซอส ถ้าอยากให้อร่อยต้องกินพริกกะปิ
โอเคถูกต้องครับผม
ถ้าคุณมากินอย่างนี้ไม่อร่อยนะ
ไม่อร่อยมันไม่สุดซาดใช่ไหมครับ
ไม่ มันไม่จี๊ดจ๊าด
ไม่จิตจัดสุดซาดครับผม โอเคครับ
ไม่สู้ซ่า
ครับผม โอเคครับ